เอวังคัจฉัง เอวังคัจฉัง คัจฉังนะครับ ก็ คัจฉันตะนะ มาจากคัจฉันตะกับ สิครับ รูปปัทมานะเอวังเหมือนกันเหมือนกันอะไรครับ เหมือนกันเนี่ยที่กล่าวแล้ว เข้าใจปะ เอวังตัวนี้เท่ากับตัวนี้ รูปแบบรูปอื่นจาก โยวิพัฒน์ เหมือนกับรูปในปุงริงเลย ไม่ใช่ นี่ เข้าใจไหมเนี่ย ก็คือ นอกจาก นปุงนะ มันก็เหมือนกันนะตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีรูปทีฆะนะ นี่ เหมือนกันเลย คัจฉัง ก็คือคัจฉันตะสับลง สิปัทมาวิพัต แล้วก็แปลง นาตะ เป็นอังด้วย สิมหิ คัจฉันตาทีนังนาตะสัทโทอัง แล้วก็ทำการ แยกลบรวมแล้วลบสีวิพัตด้วยเสสโตโลปังทัสสีปีครับ อย่าดูของอาจารย์เขาเขียนไหม เพราะนั้นก็ เขาถึงเรียนเร็วไง เข้าใจยังเขียนทำไมถึงเรียนเร็ว นัยยะที่ พูดแล้วเขาไม่พูดครับ เพราะฉะนั้น <coughs> กำหนดได้เลยว่าจบตอนไหนนะ ไม่มีนะคฉันตังนะ เราไม่มีนะครับ โอ้ต้องมีคัจฉะคัจฉัง คัจฉะคัจฉาด้วยเหรอ มีไหมบุงริงมีไหม นี่คัดฉังคัดฉะคัดฉาเนี่ย มีไหม ปุงริงปุงริงมีไหม ไม่มีนะนั้นไม่ต้องเอานะครับ นี่นะ นี่ รูปนี้เอารูปนี้ อาราปนะเนี่ย มีไหม
ปุงลิงปุงลิงไม่ใช่นะปุงสกลิง
มี เพราะนั้นมีนะครับเหมือนกันเลย เพราะนั้นไอ้รูปเนี้ยไอ้รูปคัดฉันตังอ่ะ เราไม่มีแค่นั้นเอง นะที่จริงน่ามีนะ ก็มีได้นะคัดฉันตังก็ แปลงสิ เป็นอังด้วย
จะเค
นี่ แปลงสีเป็นอังนี่ แปลงหน้าตาเป็นอังแล้วก็ลบสีใช่ไหม ตรงนี้ตั้งก่อนตั้งหน้าตาเหมือนหน้าตูก่อนเสร็จแล้วก็ พอสีพัดแปลงหน้าตูกับสีเป็นอังด้วยอังนปุงสเกงอะ ที่เป็นคัดฉันตังอะ เดี๋ยว อ๋อแปลงสีเป็นอังอยู่แล้วขอโทษ ไม่เกี่ยวกัน เอาใหม่นะเดี๋ยวกำหนด ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ก่อน คัดฉังนะครับ คัดฉังนะ ก็ลงสีแล้วก็เพราะสีพัดแปลงหน้าตาเป็นอังด้วยสิมหิคัดฉันตาทีนางหน้าตาสัทโธอังแล้วก็แยกลบรวมลบสีพัดด้วยเสสโตโลปังทัสสีปิแต่ว่าคัดฉันตังเนี่ยตัวเนี้ยปกติของนปุงสกริงอยู่แล้ว ข้ามฉัดไป ก็คือ ลงสีแล้วก็หลังจากการานแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกลบรวมเสร็จรูปเป็นคัดฉันตังรูปนี้มีใช้เยอะนะแต่รูปนี้จะคล้ายกับ ปุงริง ปุงริง ที่เหลือก็เหมือนกับ การรันทั่วไป บริกรรมก่อน เราเอาหมดเลยก็ได้นะ
ถ้าเป็นลิงมันตั้งเป็นเสเสสุนะถูกว่า แต่ถ้าปุงสกลิงดันไม่ตั้งเฉย
ผมก็ เพราะว่านี่ไงจะเป็นคัดฉังเหมือนเดิม คัดฉัง
ที่ภาคอื่นนะ
เอามาดูหน่อยก่อนนะดูที่อาจารย์เขาก็มีอะไรพูดนะ สาวคัดฉังเนี่ยตระกูลผู้ไปอยู่ก็เช่นเดียวกัน ก็คือเหมือนกับ ที่กล่าวไว้คือรูปนอกจากโยวิพัฒน์ เหมือนกับปุงลิงนั่นเองนะ แต่ทีเนี้ยเขาก็พูดว่า คัมภีร์นี้ไม่มีนะครับไอ้คำว่าบทนี้นะ คัจฉันตังไม่มีมีแต่ทารุสิทธิอะนะตรงนี้นะ แล้วก็ ผู้พจน์คัจฉันติก็ ไม่มี มีแค่ คัจฉัง เอกะแล้วก็คัจฉัน ตานี้กันเอง ไม่เป็นไรเราก็เทียบเคียงได้นะมันแค่นี้เอง นี่แค่นี้ แค่สามวิภัตตินี้ ที่เหลือ เหมือนกัน กำหนดเอาตรงนั้นตรงนี้นะ กำหนดเอา นี่ ผมครอบคลุมทั้งหมดเลย บริกรรมครับเอานี่นะ ส่วนรูปที่ไม่มีไม่เป็นไรครับก็ให้รู้ว่า ได้ประโยชน์ไป คาฉันตสัทธาปทมาราผู้ไปอยู่เอกวจนะพหุวจนะปัทมาคาชังคาฉันตังคาฉันตาคาฉันตานิอาราปานาเหคาฉันตาเหคาฉันตาคาฉันตานิดุติยาคาฉันตังคาฉันเตคาฉันตานิตติยาคาชตาคาฉันเตนะคาฉันเตหิคาฉันเตภิจตุถิคาชโตคาฉันตัสสะคาชตังคาฉันตานะปัญจมีคัจฉตาคัจฉันตาคัจฉันตัมหาคัจฉันตสมาคัจฉันเตหิคัจฉันเตภิฉัตถิคัจฉโตคัจฉันตสะคัจฉตังคัจฉันตานะสตมีคัจฉติคัจฉันเตคัจฉันตมิคัจฉันตสมิงคัจฉันเตสุคัจฉันตสัทธาปทมาระผู้ไปอยู่เอกวจนะพหุวจนะปัทมาคัจฉังคัจฉันตังคัจฉันตาคัจฉันตานิอาราปานาเหคัจฉันตาเหคัจฉันตาคัจฉันตานิดุติยาคัจฉันตาคัจฉันเตคัจฉันตานิตติยาคัจฉตาคัจฉันเตนะคัจฉันเตหิคัจฉันเตภิจตุถิคัจฉโตคัจฉันตสะคัจฉตังคัจฉันตานะปัญจมีคัจฉตาคัจฉันตาคัจฉันตมาคัจฉันตสมาคัจฉันเตหิคัจฉันเตภิฉัตถิคัจฉโตคัจฉันตสะคัจฉตังคัจฉันตานังสตมิคัจฉติคัจฉันเตคัจฉันตมิคัจฉันตสมิงคัจฉันเตสุ อ๋อ นี่ปรุงดึงนะ นปุงสกลิงไม่มีวิว ผมดูฮะ อารัปนะน่ะ นี่ เอาตามนี้แต่ของอาจารย์เนี่ยของอาจารย์เขามี ผมก็ อัศจรรย์ใจนะที่จริงมันต้องแค่นี้เอง อ่ะไม่เป็นไรก็ไม่บอกไว้นะ เอาเท่าที่มีใช้นะครับ ถ้ามีใช้แต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ย ผมว่ารูปนี้ ชัดเจนกว่านะแต่บางทีหนังสือไม่ชำระ ก็ ถือว่าอาจจะพลาดกันได้ เอาตามนี้นะเอาตามนี้นะครับ เพราะนั้นคัดฉังคัจฉะคัจฉา มันเป็นปุงริง มันเป็นปุงริงนะแต่ว่าตรงนี้เป็นนปุงสกลิงครับ แต่ว่าพูดได้นัยยะ ยถา ลาภะไหนรู้จักไหม ยถาลาภะไหนได้ตามสมควร บอกเหมือนปุงริงที่เหลือเหมือนปุงริงอ่ะแต่ว่าได้ตาม สมควรแค่นั้น อ่ะ นี่มาทำตัวรูปครับ คัจฉังศัพท์เดอคือคัจฉันตารังคัจฉันตาลงสีปตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาบรสีวิภัตแปลงหน้าตากะแปลงหน้าตาเป็นอังด้วยสิมหิคัจฉันตาทีนังหน้าตาสโตอังแยกเพนะชาออกจากสระด้วยปุปมะโตติตามะสารังสาเรนะวิโยชะเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปยติมิสระโรเปตุปกตินามพยนะชาไปประกอบ พระนามชนะชาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยบรังยุเตโรปสิวิภัตด้วยเสสะโตโรปังคาสิปิสำเร็จรูปเป็นคัจฉังแปลว่าอันว่าผู้ไปอยู่คัจฉังสามเดอคือคัจฉันตะรังคัจฉันตะลงสีปตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาเพราะสีวิภัตแปลงหน้าตาเป็นอังด้วยสิมหิคัจฉันตาทีนางหน้าตาสัตโตอังแยกเพียนาชาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมีสระโรเปตุปกตินามพยนะชาเปกากัสระอาด้วยนะเยรังยุเตโรปสีวิภัตด้วยเสสะโตโรปังข้าวสีปีสาเรรูปเป็น คัจฉังแปลว่าอ่านว่าผู้ไปอยู่ ประกอบก่อนประกอบหลังเนี่ยไม่เป็นประมาณนะ ประกอบเสร็จแล้วก็ลบก็เหมือนกันไหม ได้เหมือนกันครับ อาตมาคัจฉันตัง ตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มี คาฉันตังสับเดอคือคาฉันตารังคาฉันตารงสีปฐมาวิพาด้วยริงคาเทวตมารังจาอาการะแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกเพียนตาออกจากสระอาด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเทสัพปยติมิสระโลเปตุปกตินามยนาตาเบกากสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น ข้าฉันตังแปลว่าอันว่าผู้ไปอยู่ข้าฉันตาสับเดิมคือข้าฉันตารังข้าฉันตารงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคาเทวธมารังจาอาการะแปลงโยเป็นนี้ด้วยอัตโตนิจังรัจาอาการะแปลงนี้เป็นอาด้วยสัพพโยนีนามาเอรบสลานาพระแยกพยนาตาออกจากสระอาด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชเยโรสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสะปยติมิสระโลเปตุปกตินามยนาตาปะกากสระอาด้วยนาเยพระยุเตสาเรตโลเป็นข้าฉันตาแปลว่าอันว่าผู้ไปอยู่ทั้งหลายข้าฉันตานี้สับเดอคือข้าฉันตารังข้าฉันตาลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมารังจากอาการันแปลงโยเป็นนี้ด้วยอัตโตนิจังแยกเพนตาออกจากสระอาด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยพระโยที่แปลงวินมิแล้วที่ข้าอาเป็นอาด้วยโยสุกาตานิกาลโลเปสุติคานามยนาตาภกกสระอาด้วยนาเยพรังยุเตสาเรตโลเป็นข้าฉันตานิแปลว่าอันว่าผู้มีคุณทั้งหลายผู้ไปอยู่ทั้งหลาย รีบนะรีบนะ อ่ะช้าๆละ ข้าฉันตาสับเดอคือข้าฉันตารังข้าฉันตาลงสีอารปนาด้วยอารปเนจะตั้งสีชื่อข้าด้วยอารปเนสีข้าสัญโยรบสีชื่อข้าด้วยเสสะโตลงหังข้าสี่ปีสำเร็จรูปเป็น ข้าฉันตาแปลว่าเนี่ยผู้ไปอยู่ดูก่อนผู้ไปอยู่ข้าแต่ผู้ไปอยู่ที่เหลือก็คล้ายๆกับอาการในนปุงสกลิงนะเหมือนกับจิตตศัพท์ แบ่งแค่สามวิภัตติ กำหนดเอานะ มันก็ไม่ยากนะครับตรงนี้ เพราะนั้นถ้าท่องก็ท่องแค่นี้เองนะ นี่เน้นแค่นี้ที่เหลือ เหมือนกับปุงริง ถ้า เวลาเหลือนะ รีบไปไหนก็มั่วตัวเลย จบแล้วนะพอแล้ว เดี๋ยวนี่ รีบจัด ทีนี้ คุณวัน ตุ รูปสำเร็จเป็นคุณศัพท์เป็นได้สามลิงครับ ปุงลิง อิทธิลิงนปุงสกลิง ปุงลิงมีรูปเป็น คุรูปสำเร็จเลยเป็นคุณะ คุณวา อิทธิลิงมีรูปเป็น วาน มันก่อนเนี่ยคุณะอะไรคุณวะตี คุณะ วัน ตีนปุงสกลิงไม่รู้เป็น คุณะ คุณวังอ่ะ หรือ คุณวันตังไหม ไม่มีนะ ตรงนี้ ให้จำไว้นะตรงนี้นะ มันเป็นได้สาม ลิงเพราะเป็นคุณศัพท์ขยาย ปุงลิงก็เป็น ปุงลิงครับ คุณวาตรงนี้เอาปัทมาเป็นต้นนะที่เหลือก็ไปแจกเอา ถ้าเป็นอิทธิลิงลงอีอิทธิลิงโชตกาปัจจัย ก็ เพราะอี แปลงนตุเป็นตะด้วยนตุสาตามีกาเร แล้วก็ทำการ แยกรวบรวม วันนี้ถ้าเป็นคุณวันตีก็ ทำไง แยกลบรวมได้เลย ส่วนคุณวังนปุงสกลิงก็ แปลงนตุกับ สีเป็นอังด้วย อังนปุงสเก ส่วนคัจฉันตะคัจฉันตะบ้าง คัจฉันตะศัพท์ เป็นศัพท์กิจนะ ทำหน้าที่ เป็น วิเศษณะก็ได้วิกติกตาก็ได้กริยาคุม ประโยคแทรกก็ได้ หรือเป็นกริยาในระหว่างก็ได้เป็นได้สามลิง ปุงลิง อิทธิลิง แล้วก็นปุงสกลิง ปุงลิงมีรูปอะไร คัด ฉัง คัดฉัน โต อิทธิลิงอ่ะ ลงอีมีรูปเป็น คัดอะไร คัดชตีมีไหม คจฉันตีก่อนคจตีมีไหมคจตี
ฉันติ
คจฉันตัง คัจฉตี มีอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน มันมีบางตัวเหมือนกัน เอาตัวนี้เท่าที่ เห็นก่อน แค่นี้นะ เอาแค่นี้ก่อน เกินเดี๋ยวเกิน เพราะนั้นก็จะมีใช้อย่างนี้นะเป็นต้นนะที่เหลือศัพท์แตกตามแรงต่างก็อย่าค่อยไปเรียนเพิ่มเอา พื้นฐานนะครับพื้นฐานนะ ให้ครอบคลุมไว้ก่อนทีนี้ มันอยู่ตรงไหนอยู่ที่แปลงหนังสือครับ ไวยากรณ์ไม่เท่าไหร่หรอกบอกเลยนะ เพราะว่ามันยังไม่ใช้ แค่นี้นะ ก็ ปุงริง สำหรับ คุณวันตุศัพท์ มีรูปเป็น คุณวาอิทธิลิงมีรูปเป็นคุณวตีคุณวันตีลงอีอิทธิลิงจุตกาปัจใจ นปุงสกลิงมีรูปเป็น คุณวัง ต่อมาคัจฉันตาศัพท์ ปุงลิงมีรูปเป็นคัจฉังคัจฉันโตอิทธิลิงมีรูปเป็น คัจฉันตีนปุงสกลิงมีรูปเป็น คัจฉังคัจฉันตังแค่นี้ก่อน